ก็ภูมิใจครับภูมิใจทุกคนเล่นด้วยระเบียบวินัยครับเราเรารู้อยู่แล้วว่าซาอุเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในในระดับเอเชียนะครับแล้วก็เราเราก็โอเคมีโอกาสตอบโต้เขาเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ควรจะได้ประตูครับแต่ว่ามันล้ำหน้าไปครับแต่ว่าโอเคครับเราเราก็ เก็บหนึ่งแต้มได้ครับแล้วก็รักษาคลีนชีตทั้งสามนัดได้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับสำหรับทีมเราครับก็แน่นอนครับยี่สิบหกคนที่มาเนี่ยผมคิดว่าทุกคนมีคุณภาพแล้วก็สมควรได้รับโอกาสในในการลงเล่นนะครับแล้ววันนี้ทุกคนก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าว่าเขาเขามีดีพอในในการลงเล่นนะครับแต่ว่าโอเคในรอบต่อไปเราเราก็เราก็พยายามผลักดันซึ่งกันและกันแล้วก็อยู่ที่ว่าโค้ชจะใช้แท็กติกแบบไหนแล้วก็จะใช้ผู้เล่นแบบไหนเป้าหมายที่ที่โค้ชคุยกับเราก็คือก็อยากให้ให้เรามีเกมให้เยอะที่สุดในในการแข่งขันครั้งนี้นะครับแล้วก็โอเค เกมกับอุซเบย์เนี่ยก็เป็นก็รู้อยู่แล้วว่าคุณภาพของพวกเขาเป็นไงครับแล้วก็ เราคัดเลือกเราก็แพ้เข้ามาแต่ว่าตอนนี้เราก็เราก็มีทีมที่ที่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็แล้วก็ผมคิดว่าทีมสปิริตของเราก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยแล้วก็คิดว่า โค้ชก็คงจะมีวิธีการที่จะเล่นกับอุซเบย์อยู่แล้วนะครับแล้วเราเราพวกเราก็มีหน้าที่แค่เตรียมพร้อมร่างกายแล้วก็ recovery ร่างกายให้พร้อมที่สุดนะครับผมก็คิดว่า ถ้าเราเล่นได้ตามวิธีการของเราแล้วก็แท็กติกของเราก็ ก็ไม่แน่เราก็อาจจะเข้ารอบก็ได้